สวัสดีนะผมวันนี้อยู่กับโก๋ต้อม Channel กันอีกแล้วนะผม จัดไปนะฮะ EP ที่ 8 นะครับผมโลกน้อยคอยฟาร์มนะฮะเอ้ยจัดไปนะครับผม วันนี้เราจะไปลองยิงไอ้นี่ดูนะฮะ ไฮด้าแดงนะผมพอดีมีเพื่อนๆแนะนำมานะว่าลองไปยิงไฮด้าแดงดูนะว่าจะได้เงินเท่าไหร่นะครับผม ผลประกอบการเป็นไงนะผมมันก็จะได้ไอ้คิตตันโบนนี่นะ644นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าวันนี้เราจะได้ทั้งหมดเท่าไหร่นะครับของผมใส่ก็เหมือนเดิมนะผม การ์ดก็ใส่เหมือนเดิมนะเป็นขนาดกลางนะผมเนี่ยผมเปิดให้ด้าแดงให้ดู เป็นขนาดกลางนะผม อาวุธนะครับใส่เป็นขนาดกลางก็ได้นะครับหรือใส่เป็นฟอร่าก็ได้นะไว้ตีปลานะตีปลาขนาดกลางก็ได้นะ เลือดมัน 91,000 นะผม เลือด 91,000 เป็นธาตุน้ำนะเรากดธาตุลมกดธาตุลมไส้แตกเลยนะฮะ <laughs> กดธาตุลมไส้แตกนะผมส่วนของที่ drop ก็ประมาณนี้นะผมเนี่ยประมาณนี้ได้ธาตุน้ำเลยนะได้ธาตุน้ำได้พลังแคปได้คิตตันโบนนะผมแล้วก็มีการ์ดนิดหน่อยนะ ประมาณนี้นะ เราก็มากินกันเราจะกินเหมือนเดิมนะกินอาหารวิ่งไวเหมือนเดิมนะ แล้วกดธาตุน้ำผมกดธาตุน้ำแล้วนะจริงๆต้องเปลี่ยนหมวกเปลี่ยนหน้านะฮะเปลี่ยนหมวกเปลี่ยนหน้า เปลี่ยนหมวกเปลี่ยนหน้านะ ใส่หน้า ไม่รู้ใส่อะไร หัวมา ตรงนี้ไม่ได้เอาออกมานานมากนะผม <laughs> ยิงแต่ตัวเด็กๆมันไม่จำเป็นต้องใช้ไงไม่ได้เอาออกมานานมากแล้ว นี่หมวกนี่หมวกฟรีหมวกฟรี เดี๋ยวใส่หมวกอะไรดีวะ มีอะไรให้ใส่อย่างอื่นอีกไหมนอกจากหมวกคลี มันมีหมวกอะไรที่เพิ่มไหมนี่อีกวะ นี่ไงหมวกวัวก็ได้ ขนาดกลางแรงขึ้น 10% แต่จริงเราไม่ต้องใส่ก็ได้นะเพราะว่ามันก็ยิงตายอยู่แล้วนะ มันมีหมวกอย่างอื่นที่เป็นคีตอนนั้นที่มาโหดๆอีกป่าวะ อันนี้ก็แรงอยู่นะ monster 10% แล้วก็มีหมวก auto คลินี่ก็ดีอยู่ ก็คลิมันตอนนั้นผมเห็นมันเหมือนมันมีหมวกอะไรอีกวะ ที่เป็นหมวก ไอ้เนี่ย หรือผมไม่มีวะ ผมน่าจะไม่มีหรอกนะ นี่เป็นหมวกสาย auto ใช่ไหม สายเครียดผมน่าจะไม่มีว่ะอันนี้ตัวเด็กนะ งั้นเราก็จะเอาอันนี้ไปใส่พอ คลีของเรานะ ใส่อันนี้พอ ใส่อันนี้พอ ที่เหลือก็ยังไม่ได้เปลี่ยนเหมือนเดิมนะ <laughs> ไปเราไปฟาร์มมันดีกว่านะผม วันนี้จะฟาร์มแค่540นะผม540ฟาร์มกันที่540 stamina นะวันนี้จะไม่พลาดนะผมมันต้องทำทั้งหมดกี่นาทีไป540หารด้วย4 540หาร4เหลือ135นะ135เราจะวิ่งไปตรงนี้นะผมขวาล่างนะ เราจะฟาร์มที่135นะ มันจะได้ธาตุน้ำด้วยเนาะ น้ำผมมีไหมไม่มี อันนี้กินแล้ว เล่นกินแล้ว เนี่ยเราจะฟาร์มมาตรงนี้นะผม เยอะมาก มันก็จะวิ่งวนอยู่แถวนี้นะครับผมช่างหัวมันนะ135นะผม135 135นะ เราจะฟาร์มกันเท่านี้นะ135นาทีก็540 stamina นะผม เรามาดูกันว่าจะได้อะไรเท่าไหร่ยังไงนะผมมาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะผม เราก็ออฟไลน์ไว้นะเฮ้ยนี่ผมลงทุนเอาออฟไลน์มากดเพื่อเพื่อนๆเลยเนี่ย <laughs> โอเคเดี๋ยวเรามาต่อกันตอนที่มันเสร็จแล้วนะผมเดี๋ยวผมจัดให้นะแล้วเจอกันนะผม แล้วก็ฟาร์มเสร็จแล้วนะครับผม เรามาดูกันดีกว่านะครับว่าจะได้อะไรเท่าไหร่ยังไงบ้างนะฮะ บอกตรงเลยผมยังไม่เคยมานะเพิ่งมาครั้งแรกเหมือนกันนะผมเพราะฉะนั้นเราไปลุ้นด้วยกันนะว่าจะได้อะไรคุ้มไหมนะฮะไปดูกันนะครับ ไป ไม่รู้จะคุ้มหรือเปล่านะเพราะผมก็ไม่เคยมาเหมือนกัน นี่นะครับผม540 stamina นะ ได้เงินเท่าไหร่เนี่ย4 ล้าน 4 ล้าน 1นะผม ได้เงิน4,100,000เงินสดนะ4,100,000นะเงินสด4,100,000 4,150,000 415นะผม415เราไปดูของข้างในกันดีกว่านะผมว่าจะได้อะไรบ้างนะฮะ415นะเงิน4,150,000ตีกลมๆ4,100,000พอ4,100,000เงิน4,100,000มาดูกันหน่อย ได้7,000กลับก่อน มันได้4,100,000นะอันนี้540 stamina นะผม540 4,100,000 ขายขยะ เลข270,000เป็น4.3 ล้าน4.4 ล้านนะถ้าเป็น4.4 ล้าน4 4.4 ล้านนี่ได้นี้400กว่าอัน ไม่สนใจนะไม่สนใจ ดูนี้ ขายไม่ออกเลยนี่7,000 7,000ขายหมดเลย ได้อีก4.8 ล้านอีก4.4 ล้าน4 4.4 ล้าน4กับ4.4 ล้าน4เป็น8.8 ล้านนะผมได้ทั้งหมด8.8 ล้านนะแบบไม่หักภาษีนะ อันนี้คือแบบไม่หักภาษีนะ8.8 ล้าน8 8.8 ล้านตีสัก8.5 ล้านประมาณนั้นประมาณ8.5 ล้าน540 stamina 8.5 ล้าน540 stamina 8.5 ล้านได้แค่นั้นเลยไม่มีอย่างอื่นเลย ไม่มีอย่างอื่นเลย ประมาณ8.5 ล้านนะ8.5 ล้าน540 stamina 8.5 ล้าน สำหรับตัวเด็กนะ ก็สำหรับผมเหรอก็โอเคอยู่นะก็ถือว่าโอเคอยู่ ก็ถือว่าโอเคอยู่ ก็พอได้อ่ะดีกว่าไม่มีตัวฟาร์มนะของก็ไม่ได้ใช้เยอะอะไรมากมายนะ ดีกว่าไม่มีตัวฟาร์ม โอเคอยู่ ถ้าเราแบบว่าไปฟาร์มตัวหลักไม่ได้อะไรอย่างนี้นะ ขอนี้ก่อนแต่ลองขายคริสตัลโบนดูนะ ผมก็ไม่เคยมาฟาร์มนะไอ้ map พวกนี้ก็เลยไม่รู้นะว่ามันคุ้มหรือไม่คุ้มนะ เรามาขายพวกนี้ดูนะ ส่วนตัวผมว่ามองว่าอยู่แค่ไอ้นี่คุ้มสุดแล้วนะ อยู่แค่ มูหนักบอลกันนะ ส่วนตัวผมคิดว่าอยู่แค่มูหนักบอลกันก็คุ้มสุดแล้ว เพราะว่าเลยขึ้นมาแล้วผมยังไม่เจอที่ไหนมันคุ้มเหมือนกันเลยนะแค่นี้ก่อนโอเค ที่เหลือก็เก็บไว้ก่อน ไว้เป็นทุนไว้เป็นทุน อ่ะวันนี้ก็ได้ประมาณนี้นะ8.5 ล้านสำหรับตัวเด็กนะ540 stamina แบบไม่กินขวดลูกศิษย์นะแค่นั่งฟังเพลงอย่างเดียวนะ8.5 ล้านเพื่อนๆคิดว่าคุ้มไหมก็ ลองคำนวณดูกันเอาเองนะครับผม ประมาณนั้น อ่ะวันนี้ก็ฝากขอบคุณด้วยนะครับผมที่ติดตามกันมาอย่างยาวนานนะฮะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม ขอบคุณมากนะฮะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะผม see you นะฮะ สวัสดีครับ